ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนชีวิตนะคะ ในนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าวันนี้ดีใจเนาะได้เจอแบบว่าศิษย์เก่าด้วยนะคะน้องเคยเรียนโรงเรียนเดียวกับตุ๊กตาด้วยเนาะสมัยมัธยมเลยนะเขาบอกเลยว่าคนที่อยู่โรงเรียนนี้เนี่ยจะพูดเก่ง พูดเก่งพูดเป็นพูดเป็นธรรมชาติ พูดไม่ดัดจริต งงไหมทำไมกล้าพูดคำนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าน้องเขาอะพูดเป็นธรรมชาติจริงๆอันนี้บอกจากใจนะคะเพราะส่วนมากตุ๊กตาจะชอบเจอพรีเซนเตอร์ดัดจริตค่ะ
ครับ
เวลาพูดแล้วก็จีบปากจีบคอแต่ก็จะไม่ค่อยอยากจะเอ่อเสวนาเท่าไหร่ แต่ถ้าเจออย่างนี้ยอยากคุย วันนี้สิ่งที่น้องเขามาคุยแน่นอนที่สุดนะ ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าเหมือนกันน้องเขาต้องบอกอะไรที่มันเป็นความจริงแล้วก็จริงใจ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผู้ชายไม่ค่อยเข้าใจเพราะผู้ชายไม่มีมดลูก
ใช่ งงอยู่เหมือนกันก็คืออะไร
ผู้ชายจะมีลูกอย่างอื่นนะคะ
ใช่
แต่ว่าผู้หญิงจะมีมดลูก แล้วผู้หญิงจะเข้าใจเรื่องนี้ แต่เราอะต้องบอกว่าเคยอะไรเดิมๆที่มันเป็นแบบ เก่าๆอะเขาเรียกอะไรอะกินแบบเก่าๆแล้วมันจะขมมันจะไม่อร่อยมันจะนู่นนั่นนี่ที่เกี่ยวกับเรื่องการดูแลภายใน เดี๋ยววันนี้ให้น้องยุ้ยมาบอกกันดีกว่าต้อนรับน้องยุ้ยด้วยยุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีชินค่ะ
เออ
เห็นเป็นศิษย์เก่าเหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นเป็น
พี่เรียนโรงเรียนเสเออสีกัน
เป็นรุ่นน้องพี่ตุ๊กตาค่ะ
เออ เห็นไหมน้องเขาพูดเห็นไหมเขาพูดโอเค
แล้วเจอกันจำกันได้ไหม
เจอกันพี่ตุ๊กตาออกไปแล้วประมาณปีสองปีค่ะยุ้ยเข้ามาเป็นรุ่นน้องค่ะแต่ว่าเป็นที่คุยกันมากพี่ตุ๊กตาก็จะเป็นแบบ
เขาคุยกันว่าไงคะเล่าให้พี่ฟัง
ค่ะ
อันนี้ไม่บอกเวลานะคะโต้พี่อันนี้ไม่ถือว่าคุยกันเรายังไม่ได้ขายของอะไรเลยนะคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะคือเวลาอย่างเช่นสมมติเวลาที่เออมีเราเข้ามาหรือว่าเราแบบอยู่ในโรงเรียนนะคะเขาจะพูดถึงรุ่นพี่
เออ ค่ะ อ๋อ
อืม
รุ่นพี่ที่แบบมีชื่อเสียงสร้าง
อุ้ยอีรุ่นอีตุ๊กตามันดังจังเลยมันบ้าอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่พูดถึงรุ่นพี่ที่สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ตุ๊กตาก็จะเป็นหนึ่งในนั้น
อืม
ค่ะ
พูดถึงทุกคนก็จะรู้จักอุ้ยพี่ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออบ้า
ใช่
เป็นผู้หญิงคนเดียวที่เรียนรดอใช่
อื
<laughs> เขาพูดเขาพูด
ม
เพราะว่าไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนในโรงเรียนศรีการเรียนรดอนอกจากตุ๊กตา
อ๋อ
สวยแล้วถึกมากค่ะ
ใช่
ฮะ
อุ๊ยแต่ตอนนั้นน่ะ มันก็ถึกนะ ตอนนั้นมีแต่คนคิดว่าเป็นทอม
ใช่เพราะว่าน้อยคนมากที่จะเรียนคือถ้าเกิดเทียบกันรุ่นหนึ่งแบบเรียนประมาณสี่ห้าคนนี่คือรุ่นยุ้ยแล้วนะแล้วคือตอนนั้นที่พี่ตุ๊กตาเรียนคือคือฮือฮา
ใช่ เออ รุ่นพี่รุ่นเปิดฝาโลง
ใช่ฮือฮามากยันมาถึงรุ่นหนูอ่ะ
เพราะว่า
อืม
เอาง่ายๆเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยคุณผู้ชมคะตอนนั้นยังไม่มีความเป็นฮอร์โมนผู้หญิง
ฮะ
ค่ะ
แต่หลังจากมีความเป็นฮอร์โมนผู้หญิงเนี่ย มันปัญหาที่มันเกิดขึ้นแน่นอนนะ ผู้หญิงเรามันก็ต้อง คือบางคนไม่คิดนะว่าเรื่องมดลูกมันจะจำเป็น
ใช่ค่ะคือผู้หญิงสมัยนี้ต้องบอกว่าชอบแสวงหาวิธีการอื่นๆนะพี่ตุ๊กตา
ฮะ
เออ
ชอบแบบฉีดกูต้าให้มันขาว
ใช
ครับ
่
เออหรือว่ากินอะไรก็ได้ให้มันผอมแต่กลายเป็นว่ากลับไม่นึกถึงสิ่งที่แบบย้อนกลับมาดูที่สุดก็คือตัวเอง
ใช่ พี่ถามว่าสมัยพ่อสมัยแม่เราอะเขามีแล้วเหรอกลูต้า
ค่ะ กูต้าไม่มีค่ะ
แล้วเขามีทำนมไหมสมัยพ่อแม่เรา
ไม่มีค่ะพี่ตุ๊กตา
เขามีไปทำองค์ทำอึมไหมก็ไม่มี
เขาไม่มีอยู่แล้วค่ะใช่
อืม
แล้วทำไมเขาถึงได้ใหญ่ธรรมชาติจับแล้วมันอุ้ยมันเหลวติดมือ
เออ
เอ้ยไม่ใช่ มันดีติดมือเหลว
<laughs>
มันนุ่มนิ่ม
เออ
แล้วก็ผิวพรรณพ่อแม่เราเปล่งปลั่งเขาก็กินแค่พวกสมุนไพรธรรมดาเองนะ
ถูกต้องแล้วค่ะแล้วนี่ต้องบอกว่ายิ่งยุคสมัยนี้นะคะพี่ตุ๊กตาทำให้สมุนไพรเนี่ยกินง่ายขึ้นคน
อืม
อืม
สมัยก่อนเนี่ยอยากจะขาวอยากจะอึมอาว่านชักมดลูกมาใส่สมุนไพร
อ่า
ครับ
นู่นนี่นี่นั่นเข้าไป
ต้องไปตำไป
แล้วต้มด้วยนะ
ใช
ต้มไปอะไร
่
สมัยก่อนนี่ขุดขึ้นมาแบบว่านชักมดลูกมาเป็น
วุ่นวายมากนะ
ขุดเป็นเง่าขึ้นมากว่าจะ
ลูก
ครับ
ล้างกว่าจะเอาไปซอย
เออ
กว่าจะล้างดินออกอ่ะเออ
กว่าจะเอาไปเคี่ยวใช่ค่ะ แล้วที่มันยุ่งยากกว่านั้นคือวิธีการกินอืมกินที่แบบกระดกแบบอืม
อืม
นี่เลยอย่างนี้
ขม
ใช่ค่ะพี่ตุ๊กตา
ขมอะไรอย่างเงี้ย
เคยเพราะว่าเออช่วงนั้นที่ตุ๊กตาเป็นเมนเนี่ยนะคะ
อร่อยไหม
ครับ
เออพวกยาว่านชักมดลูกต่างๆ ก็ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ยังจะมีมีราคาที่สูง
ใช่ค่ะ ใช่
ก็เลยจะต้องกินแบบนี้ แต่ขนาดกินแบบนั้นน่ะ
ถูกค่ะ
เป็นแบบว่านชักมดลูกล้วนๆนะไม่ได้มีผสมอะไรนะ
ครับ
ค่ะ
มันยังดีกับสุขภาพเราร่างกายเลยอะ
คือเชื่อว่ามันดีขมก็ยอมกินไง
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ใช่เออ
ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยคือที่สำคัญคือเมื่อก่อนเนี่ยผู้หญิงสมัยก่อนเอาไปหยิบมาเคล็ดลับตามที่คนอื่นบอกเอามาตำเอา
ใช่
อืม
มาเคี่ยวแล้วก็ยอมแบบกระดกคอขมคอก็กินเพราะว่าตัวเองอยากสวยแต่
ถูก
ครับ
สมัยนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าตัวนี้นะคะพิเศษมากเพราะว่าได้รับในเรื่องของการวิจัยจากดรเพิ่มพงศ์ศรีประเสริฐศักดิ์ค่ะท่านเป็นอาจารย์หัวหน้าวิจัยระดับเก้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ วันนี้กล้าพูดชื่อเลยแสดง
อื
ใช่กล้า
ม
ว่า
พูดค่ะ
ดีมาก
คือพี่ตุ๊กตาต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้คือยุ้ยพูดในฐานะผู้บริโภคนะคะว่า
ค่ะ
ครับ
ผู้บริโภคสมัยนี้ไม่โง่พวกเราไม่โง่เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะ
เออ เพราะเราเคย
ใช่
โง่มาแล้ว
ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะหาอะไรใส่ตัวเองนะคะพี่ตุ๊กตาเรากินเข้าไปนะคะพี่จริงไหมคะพี่
เออ
ครับ
ชินเราจะต้องดูว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปมันดีไหม
ใช่
อืม
มันส่งผลดีจริงหรือเปล่า
ผ่านออยหรือเปล่า
มันได้ผลจริงหรือเปล่าแล้วนี่คืออย่างแรกที่สนใจคือหนึ่งมีอาจารย์วิจัย
เออ ค่ะ แล้วก็มีชื่อมีตัวตน
อืม
ใช่ค่ะ
มหาวิทยาลัยที่ขึ้นชื่อด้วยของประเทศไทย
ถูกต้องใช่แล้วค่ะ
ไม่ใช่มาบอกว่าจากอาจารย์คนนี้วิจัยมา อาจารย์ไหนวะ ชื่ออะไรอ่ะ พูดชื่อสิ
ใช่ ถูกค่ะพี่ตุ๊กตา
เอออย่ามาแบบว่าจินตนาการพูดไปเองอืม
ค่ะใช่แล้วค่ะสองในเรื่องของส่วนผสมเนี่ยคือเป็นส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติจริงๆ
ค่ะ
ครับ
คือยุ้ยเองเนี่ยพูดเลยว่าเจ็บมาเยอะค่ะขาวเราก็พยายามทำตัวเองให้มันขาวมาแล้วเป็นเป็นคนหนึ่งประสบปัญหามาพยายามให้ตัวเองผอมมาแล้วด้วยการกินยาลดน้ำหนัก
ไม่ผิดหรอก
ครับ
อ่า
แล้วมันแบบมึนๆงงๆแล้วที่สำคัญพวกนี้อันตรายมากนะคะมันทำให้ฮอร์โมนคือสิ่งที่อยู่คู่กับผู้หญิงอะค่ะคือฮอร์โมนสังเกตเวลาผู้หญิงถ้าถูกตัดรังไข่ถูกตัดมดลูกจะเหี่ยวทันที
อืม อืม ครับ
เออ
นั่นแหละค่ะเพราะว่าผู้หญิงกับฮอร์โมนเป็นของคู่กันพี่ตุ๊กตา
ใช่ เพราะว่าการ
แล้วเราจะต้องมีวิธีการในการบำรุงฮอร์โมนถูกต้องไหม?
ใช่ค่ะคือยุ้ยเนี่ยเคยประสบปัญหาก่อนหน้านี้ว่าประจำเดือนมาไม่ปกติ
เป็นริม
ใช่เวลามาแล้วมาเป็นริ่มพี่ตุ๊กตาแล้วคือเวลาเป็นสิวอะค่ะมันเป็นสิวขอบหน้าเป็นสิวใช่
เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นขอบขอบตรงเนี้ยถ้าผู้หญิงนะคะมีสิวบริเวณตรงเนี้ยนะคะ
ใช่
ก็คือว่ามี
ครับ
ใช่ค่ะ
ปัญหาตรงมดลูกเนี่ยรอบๆเนี้ยคุณผู้ชมแล้วการที่เรามีประจำเดือนมาปกติคุณผู้ชมรู้ไหมคะผิวพรรณมันจะเปล่งปลั่ง
ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะ
อืม
ผู้หญิงหลายคนบอกว่าฉันเป็นเมนฉันอยากหายเลยเพราะนมใหญ่ดีตอนเป็นเมนถูกไหม
ใช่ ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะซึ่งตัว
อืม
อ๋อ
นี้นะคะจะช่วยให้เราเนี่ยผอมขาวแล้วก็เปล่งปลั่งเดี๋ยวยุ้ยจะบอกว่าอย่างแรกเราผอมได้เพราะอะไรเราผอมได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดกว่าหกสิบชนิดแต่ที่สำคัญนะพี่ตุ๊กตาค่ะดูข้างขวดได้เลยอันนี้สำคัญที่เราเอามาให้เพราะว่ามันเป็นสูตรเฉพาะเราไม่สามารถเขียนหกสิบสูตรได้ไม่ฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ข้างขวดไม่มีแล้วนะคะ
จริงเหรอ อ๋อ อ๋อ อุ๊ยแต่ขวดสวยจังเลยอ่ะเก๋ไก๋มาก
ใช่ค่ะ อย่างเช่นเนี่ยชาเขียวมะขามพริกไทยดำเรารู้เลยว่ามันช่วยในเรื่องของการเผาผลาญ
ค่ะ ใช่
ซึ่งมันมาในโดสที่พอเหมาะพอดีปกติถ้าอยากจะให้เผาผลาญเนี่ยโอ้โหกินให้ตายไปค่ะพี่ตุ๊กตากิน
อืม ครับ
ก็
พริกไทยดำเป็นกิโลชีวิตจริงใครจะมานั่งกิน
ไม่มีทางเผ็ดตายถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะพี่แล้วที่สำคัญนะคะมันมีว่านชักมดลูกที่ทำงานร่วมกันกับพญาช้างเผือกซึ่งก็จะทำงานร่วมกันช่วยเสริมฮอร์โมนช่วยปรับสมดุล
ค่ะ อุ้ยนี่ใส่พญาช้างเผือกด้วยเหรอ
พญาช้างเผือกแพงมากค่ะเพราะว่าเขาเป็นในเรื่องของตัวเป็นเป็นไม้มงคล
ค่ะ
นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเรานำมาใส่เป็นแบบพิเศษด้วยนะคะแล้วที่
ครับ
อืม
สำคัญงงไหมคะทำไมมีกีวี
เออ
ทำไมมีกีวี
เออ
เนี่ยแหละคือที่งงแต่พี่คิดว่ารสชาติมันคงจะดีเพราะ มันใส่มะขามและกีวีลงไป
ถูกต้อง
มันจะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายและช่วยเรื่องความใสเพราะวิตามินซีสูง
ถูกต้องเลยค่ะพี่ตุ๊กตายุ้ยชอบ
ครับ
เออ
เพราะว่ามันกินง่ายค่ะพี่ นี่คือสิ่งที่กินง่ายที่สุดยุ้ยอะเจอประสบพบเจอมาแล้วยาสตรีต่างๆยาว่านชักมดลูกต่างๆ
เออ
ซึ่งมันมีผลข้างเคียงกับเราเราไม่อยากกินเราไม่โอเคกับมันแต่ตัวนี้เนี่ยทำให้ยุ้ยอยากกินทุกวัน
ค่ะ
แล้ววิธีการดูแลตัวเองมันง่ายมากค่ะพี่ กินแค่วันละแบบวันละนิดเดียวเองคือสองช้อนชา
พี่ขอดมกลิ่นหน่อยได้ไหมพี่ขอดม
ได้ค่ะพี่ตุ๊กตาเปิด
อืม
กลิ่นหน่อยได้ไหมคะ
เลยค่ะ คือทานแค่แบบ
อุ้ยขวดสวยอ่ะ
ทานแค่สองช้อนชาค่ะพี่ชินนิดเดียวเองค่ะ
ครับ
ให้คนที่บ้านกินได้เลยค่ะพี่เก็บ
อ๋อ
เฮ้ยกลิ่น
วันละ
ข้อมูล
หอมอ่ะ
สองช้อนชา
ได้เลย ใช่คือทานก่อนนอนง่าย
หอมอ่ะ
ๆ แล้วก็นอนไปเลย แล้วก็
จริงๆอยาก
ครับ
จบ
ชิมนะทำไมไม่มีให้ชิม
แค่นั้นเอง
คำถามคือรสชาติเนี่ย
เพราะถ้าไม่อร่อยจะได้อ้วกกลางรายการคุณ
<laughs> ว้าย
คำถามก็คือว่า
ผู้ชมได้ไม่ต้องซื้อไป
รสชาติมันขมหรือเปล่า
รสชาติไม่ขมเลยค่ะ นี่แหละที่ยุ้ยยุ้ยกล้ากินพี่ชินเพราะว่าปกติเนี่ยอย่างที่พี่ตุ๊กตาบอกถ้าว่านชัก
แต่ให้ดม ให้ดมว่า กลิ่นยาสตรีส่วนมากจะเหม็น
อ๋อเออเออ
ถูก มันเหม็นแล้วมันไม่อร่อยแล้วที่สำคัญส่วนใหญ่เขามักจะชอบเอาไปดองเหล้าแล้วยุ้ยอะ
จะอ้วก อืม
ครับ
พูดตรงๆเห็นหนังหน้าแรงๆอย่างเงี้ยคือเราไม่กินเหล้านะเพราะยุ้ย
ใช่
อืม
เคยกิน
สมัยก่อนเขาบอกว่าใครอยากเมาไม่ต้องซื้อเหล้านะ
เออ
ให้กินยาสต่รี
ใช ใช่
เมาเหมือนกันเออ
ถูกค่ะคือยุ้ยเคยกินพวกเหล้าพวกเบียร์แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่อร่อยอะแล้วเพราะ
มา
ครับ
ฉะนั้นอะไรที่มันประสบพบเจอกับแอลกอฮอล์เราไม่อินกับมันจริงๆ เราจะไม่กินแต่ตัวนี้เนี่ยคือรสชาติดีมากหอมมากได้เลยค่ะจัดเลยค่ะพี่ตุ๊กตา
เออหอมอ่ะ ขอชิมนะ ถ้าถ้าไม่อร่อยพี่บ้วนใส่ยุ้ยเลยนะ
เอาได้หนูยินดีเลยค่ะพี่หนูยืดเลยค่ะ
อ่า
การกินเนี่ยควรจะต้องกินประมาณไหนคะในแต่ละครั้ง
คือจริงๆเนี่ยต้องจะกินประมาณประมาณนี้ค่ะพี่ตุ๊กตา
อ๋อ แต่เดี๋ยวของน้องจะหมดนะสิ
อ่า
อ๋อ
คะนะคะ
ค่ะ
อ่า
เก็บไปให้หนูกินบ้างค่ะพี่
ชิมซิไหนคุณลองชิมซิเป็นยังไงรสชาติขมไหม
เออ ชิมก่อนนะคุณผู้ชม คือตุ๊กตาจะบอกว่า การที่เราจะกินอะไรที่มันช่วยบำรุงนะคะ
อืม
ภายใน โดยเฉพาะบริเวณมดลูกแล้วส่งผลกับเรื่องของผิวพรรณ ถ้ามดลูกดีนะคะ
อืม
มันจะส่งผลมาทางผิวพรรณทางหน้าตา สิวเสวก็จะไม่เกิด
อืม
นมนมก็จะคงที่ไม่ใช่พอช่วงมีเมนก็นมใหญ่
อ่า
พอช่วงเมนหายก็นมเหี่ยว
ใช่ คือมันเป็นวิถีใหม่แล้วค่ะคุณผู้ชม
อืม
เออ
เป็นเรื่องของความสวยที่แบบจะไปฉีดกูต้าจะไปร้อยไหมจะไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่มันเป็นเรื่องพักก่อนเป็นเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วเพราะตอนนี้เทรนด์ธรรมชาติกำลังมา
พักก่อน ถูก
สวยจากภายในสู่ภายนอกจริง
อ่า
ๆ มันเกิดขึ้นได้จริงนะพี่ตุ๊กตา
เขาถึงชอบพูดไงว่า สมัยยุคพ่อแม่เราหรือสมัยก่อนน่ะ
อืม
ดาราหรือว่าสาวๆหรือว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ย สวยเนี่ยมันสวยแบบสวยจริง
ใช่ค่ะ
อืม
ๆสวยแบบว่าไม่ศัลยกรรม เพราะว่าทุกคน
ใช่
ครับ
มีระบบภายในที่ดี
ถูกต้องถามพี่ชินก็ได้ระหว่างผู้หญิงสวยศัลยกรรมเต็มตัว
อ่า
ฮะ
ไปด้วยกูต้านู่นนี่นี่นั่นกับผู้หญิงสวยธรรมชาติพี่ชินเลือกใครคะพี่
ครับ เลือกแบบสวยแบบธรรมชาติครับแล้ว
เอ
เออ
ก็ทานอะไรที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ดี
อ
ใช่
กว่า
เออ
ไม่ใช่มีลูกกับผู้หญิง
ครับ
พวกนี้ไปดูไหมโอ้แต่ลูกออกมาหน้าไม่เห็นเหมือนเลยเพราะสัญญามาผิวผมก็ไม่
ถูกค่ะ
อืม
เหมือนอิ่ม ถ้าไม่อร่อยก็จะแหวะนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าอร่อยก็จะบอกว่าเฮ้ยอร่อย
<laughs> ค่ะ
อืม
เนาะเพราะว่าตุ๊กตาเนี่ยไม่โกหกอยู่แล้ว เพราะว่าเคยกินอะไรที่มันแบบอืม
ครับ พูดถึงถ้ามันโอเคเนี่ยมันก็ดีนะเพราะว่ามันไม่ต้องไปเสียเวลาไปนั่งทำอะไรเหมือนสมัย
หนูข่มขืนมาเยอะค่ะ
ไม่โอเคนะ
โบราณที่เขาทำกันน่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือมันไม่ต้องไปนั่งเคี่ยวไม่ต้องไปหาให้ยุ่งยากคือ
คือนี้ก็ทำสำเร็จรูปมาแล้วเป็น
ถูกต้องแล้วค่ะ
อร่อยนะ
สมุนไพร
ใช่ค่ะ
เหมือนกินแบบ
อืม
น้ำมะขามผสมน้ำ
ฮะ
กีวีอ่ะแล้วมันแบบ
ใช่กลิ่นมันจะเป็นกีวีกีวีหอม
คุณลองไหม
ผู้ชายกินได้ไหม
กีวี
ผู้ชายกินผู้ชายบำรุงรังไข่ไหมคะเอ้ยไม่ใช่
ชิมชิมชิม เออ บำรุงไหมอ่ะ
น้องโต้ผู้ชายกินได้ไหม
อ่าตุ๊ดกินได้ครับ
ตุ๊ด
ค่ะ
โอ้ตุ๊ด
เพศที่สามกินได้ครับ
คืออาจจะได้แบบอาจจะได้ใช่
อ๋อเพศที่สามทานได้
ถ้าพี่ชินกินแค่แก้วเดียวนมจะไม่อยากอยากให้ลอง
กร
แต่
ชิม
กรณีเพื่อนสาวทานได้ได้
ขอชิมนิดนึงแล้วกันชิม
เอางี้
ค่ะได้
ชิม
ถ้าไม่อร่อยถ้าพี่ชินกินแล้วแหวะนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมไม่ต้องซื้อ
ครับ เออ
พูดเลยพี่ชิน
นิดเดียวก็รู้เรื่องแล้ว
อ่ะลอง
เป็นไงคะสำหรับผู้ชายพี่ชินทานแล้วรู้สึกไงบ้าง
เห็นไหม
เฮ้ยโอเคนะ
เหมือนน้ำผลไม้อ่ะ
เออ
เออมันแบบมีเปรี้ยวๆนิดนึงด้วยนะ
แล้วคือที่สำคัญนะคะทานไปมันไม่ได้มีน้ำตาลที่แบบไปนั่งสะสมหลายคน
ใช่
ครับ
แบบกลัวคือหนึ่งกินแบบด้วยโดสแค่นี้สองคือเป็นสมุนไพรล้วนๆแล้วก็นอกจากนี้นี่คือไม่ได้ยุ้ยมานั่งพูดแล้วก็กินคนเดียว
เออ นี่
ครับ
นี่ทั้งหมดนี้คือสาวๆที่กิน probioherb ค่ะแล้วเห็นผลจริง
ค่ะ
อ
กินแล้วสวยสดืใสจาก
ม
นี่เป็นผู้ใช้จริง
ธรรมชาติจริงๆ
อ่า
เลย
ใช่แล้วกินแค่แบบก่อนนอนวันละหนึ่งครั้งง่ายๆคุณได้ครบครันทั้งผอมทั้งขาวทั้งอึมแล้วก็เป็นงานธรรมชาติจริงๆ
ค่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าถ้าคุณอยากสวยธรรมชาติเนี่ยคุณก็รู้เอ่อให้ความสำคัญเลยนะคะ
ใช่
ครับ
กับตัวนี้นะคะ Bio Bio Herb
โปรไบโอเฮิร์บ
อืม
เออนะคะบอกคุณผู้ชมเอาไว้ก่อนนะคะว่าตัวนี้น้องยุ้ยมาแนะนำแล้วก็ตุ๊กตาการันตีว่ารสชาติเนี่ยอร่อย
ค่ะใช่
อร่อยครับอร่อย
แล้วคุณจะลืมยาสตรีต่างๆไปเลยเพราะว่าพวกนั้นน่ะไม่อร่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากผอมนะคะแล้วก็ขาวอึ๋มแค่วันละ
ฮะ ครับ
หนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะ
หนึ่งครั้งก่อนนอนใช่ไหม
สวยครบเลยในขวดเดียว
ใช่แล้วค่ะสวยครบในขวดเดียวซึ่งเป็นการ
ถูกต้อง
ครับ
ดูแลตัวเองที่ง่ายมากปลอดภัยเห็นผลจริงมีงานวิจัยรับรองซึ่งแบบยุ้ยสบายใจยุ้ยเชื่อว่าทุกคนสบายใจแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วนะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่น้องยุ้ยเนี่ยไม่โกหกแน่นอนคุณผู้ชมเพราะว่าอันนี้ก็ดูเลยน้องเขาก็ไม่มีศัลยกรรมเลยนะแล้วน้องเขาก็สวยธรรมชาติ
ฮะ
หนูกล้าท้าเลยค่ะไม่ศัลยกรรมอะไรสักอย่างในหน้าเลยค่ะไม่มีไม่มีเลยค่ะ
จริงๆนะ เออ เออเออเห็นไหมล่ะ อ่าร่างกายของจริงหมดเลย